นี่อันนี้มากี่ตัวครับวันนี้
โอ้โหมาคันกว่าไม่กี่ตัวเลยไม่ได้นับ
<laughs> นะขายไปได้กี่ตัวกันเนี่ย
ไม่ได้ วันนี้ขายยังไม่ได้เลย
เอาไม่ได้สักตัวเหรอวันเนี้ย
ได้ตัวเดียว
ได้ตัวเดียวเองเอามาคันกว่าได้ตัวเดียวเอง <laughs> โอ้
น้ำมันท่วมเลย
น้ำใช่ใช่น้ำมันท่วมเขาก็
มาจากไหนกันเนี่ย
มาจากนครสวรรค์ค่ะ
อ๋อ
เออ สุดเซตที่แล้วยังอยู่ไหมหมายถึงว่าเอามา เหลือชุดนี้อีกไหม
เซ็ตที่แล้วไม่รู้ขายออกตัวมาต้องถามพี่
อืม ขายมาไอ้นี่ขายไปเอานี่
ค่ะ
เลยจำไม่ได้แล้วว่าแล้วไอ้เซตเป็นแสนน่ะเอาขายไปขายไป
ขายแล้ว ขายที่บ้าน
ขาย
เพราะลูกค้าเขาจะตามไปซื้อที่บ้าน
ใช่เขาโทรไปเหรอ
เขาก็ตาม YouTube แล้วก็ไม่กันเป็นลูกค้าไปจากตลาดแล้วก็
เออนะ อืมไม่ลูกค้าเดิมๆเราไหม
เฟซมั่ง ไลน์
ลูกค้าเดิมๆเราใช่ไหมคะ
ใหม่ช่วงนี้ลูกค้าใหม่ที่กำลังไอ้นั่นนะที่กำลังจะไปพัฒนา
อ๋อ เอาไปพัฒนา
เขาจะเอาสูง130กว่าๆอะไรแบบ
งั้นเขาก็แสดงว่าเขาก็ต้องดูในช่อง YouTube ด้วย
ได้ดูในช่อง YouTube แล้วก็เฟซบ้างไลน์บ้างแล้วก็
อืม อืมอะไรบ้าง
บอกต่อ
ยังไม่ใช่ยังไม่ใช่
แล้วก็มาเฟซมาไลน์บางทีเพื่อนๆน้องๆก็โทรมาถาม
อืมอืม อันนี้เขามีแต่ตัวเดียวเหรอคะเนี่ย
แม่ลูกค่ะอันนี้จะเป็นไซส์เหลือไซส์แม่ลูก
อืมเหลือแต่ไส้แม่ลูกหมดเลยแม่ลูกแม่ลูกเซตหนึ่งงั้น
ค่ะ แม่ลูกราคาเบาๆ
อ๋อราคาเบาๆแม่ลูกแม่ลูกเนี่ยเขามีลูกกี่ตัวละ
3-4 ตัว
ตัวนี้3-4 ตัวละอืมก็อืมเขาแหลมมากเลยตัวนี้ อ่ะตัวนี้ลูกเขาอันไหนคะนั่งนั่งอยู่นอนนั่งนั่งนอนนอนอยู่ใช่ไหมตัวผู้ตัวเมียคะลูกเขาอ่ะ
ผู้อันนี้จะเหลือไซส์ตัวผู้ตัวเมียจะขายหมดที่บ้าน
อ๋อหมายถึงว่าลูกเขาจะเป็นลูกตัวผู้หมดเลยอืมแต่ละเซตก็เป็นลูกตัวผู้หมดเลย
ตัวเมียลูกค้าจะไปที่บ้าน
อืม อืมตัวเนี้ย ทรงเขางามอยู่
จะทรงดี
ทรงดีทรงงาม
ถ้าได้ญาติดีๆแล้วอ้วนดี
เนาะ เออไปขุนดีๆสักหน่อยอืมตัวเนี้ยขายเท่าไหร่คะเนี่ย
40,000 กว่าบาท
40,000แม่ลูกคู่เนี้ย
ประมาณว่า 45,000
45,000เนาะ หลับ ตัวนี้แม่นะคะ ตัวนี้ลูกที่นอนอยู่ ลูกก็ประมาณ6 เดือนได้ไหม อ่ะประมาณ6 เดือน แล้วก็เป็นตัวผู้ด้วยนะคะ น่าจะง่วงนอนเขาน่าจะง่วงนอนฮะ
เมื่อย เมื่อย
เพลียด้วย อยากลงน้ำด้วยไหม
อยากพักร้องทำไมนะ
เออมันอยากพักด้วยนะคะ ก็
ขึ้นมาแต่ตี 4
เออเนาะ <laughs> เซตนี้นะคะ นี้นะคะ45,000นะคะ สองตัวตัวนี้ แม่ลูกนะคะ ที่นอนนอนอยู่เนี่ยก็คือว่าเป็นแม่ลูกไอ้นี่หมดเลย
จำแม่ลูกทางนั้นเนี่ยคู่ใครคู่มันมีตรง
เออแม่ลูกทั้งนั้นเลย แม่ลูกแต่ว่าลูกเป็นตัวผู้เนาะ
จ้ะ
ลูกเป็นตัวผู้หมดเลย
อันนี้ไซส์30,000 กว่าบาท
อันไหนอ่ะ แม่ลูกคู่นั้น
ค่ะ ลูกตัวไหนไม่รู้มันนอนเกลื่อนมันจำหน้าไม่ได้มัน
นั่น มันจำกันได้ไหมเนี่ย
เวลาขึ้นรถเขาจะจูงแยกกัน
แม่นี้กับลูกนี้นะคะ 30,000 31นะคะ 31 31แล้วก็มีตัวนี้ก็ ควายตัวนี้อายุกี่ปีคะเนี่ย
3 ปี 4 ปี 2 ปี 3 ปีเนี่ย
แสดงว่ายังอ่อนกว่าตัวนี้อีก
ได้น่าจะยังเด็กกว่า
หน้าเด็กอ้าวหน้าเด็กเอาอย่างนี้เราดูหน้า
ดูรุ่นดูไซส์มั้ยดูไซส์ตามอายุ
ดูผิวหรือไงนะ
แล้วคนก็ดูฟันคู่แรก
โอ
ยังสาวอะไรแบบนี้
้ ดูหลายอย่างเนาะ
มันแล้วแต่
ดูหลายอย่าง ส่วนตัวนี้ก็เป็น ลูกเขาตัวไหนคะตัวนี้ตัวใหญ่
ไปไม่ถูกแล้วไม่รู้ตัวไหน
ไปไม่ถูกแต่ไม่เป็นไรเอาตัวนี้เท่าไหร่กันเนี่ยตัวนี้
แม่นี้เท่าไหร่เมื่อ40,000 กว่าบาทมั้ง
40,000 กว่าเหมือนกันแต่ตัวนั้นน่ะ31ตัวนั้นเป็นตัวเล็กเหรอคะทำไม31
ไซส์แม่มันเล็กกว่าโครงสร้างมันเล็กกว่า
ราคาก็เลยลง
ราคาก็ drop ลง
ราคาก็เลย drop ลงนะคะแต่ตัวเนี้ยตัวใหญ่
โครงสร้างโครมใหญ่กว่า
40,000 กว่า 40,000 กว่านะคะแล้วก็มีตัวนั้นอีกอ่ะ เซตนี้อ่ะแล้วตัวนี้อีก ตัวนี้ลูกเขาอยู่ไหนอะเนี่ย อ๋อ ลูกอยู่นู้นนะคะลูกเขา อ่ะดูหน้าดูตาดูดอก ดอกเขาดอกตา ตัวนี้มีดอกอยู่นะ ดูคอ ตัวนี้เซตนี้เท่าไหร่คะแม่ลูก
45,000
45ใช่ไหมตัวนี้ก็45ตัวนี้ก็45ตัวนี้ก็45
ค่ะ
45 สามคู่เลย ถ้าใครสนใจก็ โทรมาได้เลยนะคะ ถ้ามาสอบถามราคาหรือว่าต่อรองราคาได้นะคะกับเซตนี้
ฮัลโหลพี่ไปดูควายป่ะนะ อ๋อออกไปถึงยังเขาอยู่ที่คอกมันเนี่ย
นี่นะคะแม่ลูกหมดเลย
เจอเขายังอะ
45
ถูก
45แม่ลูก 45แม่ลูก 45นะคะ45หมดเลย
อยู่บนเขาน่ะ
ยกเว้นตัวนั้น31นะคะใครที่สนใจเซตนี้นะคะติดต่อคุณสะอิ่งได้เลยนะคะอันนี้ของคุณอิ่งนะคะบอกเบอร์โทรคุณสะอิ่งหน่อยค่ะ
084
084
811
811
7649
7649นะคะอันนี้โทรมาติดต่อคุณสะอิ่งได้เลยนะคะชอบราคาไหนชอบตัวไหนก็มาต่อรองราคากันได้นะคะ ที่บ้านมีไหมคะ
ไม่ค่ะ
มีเอามาหมดแล้วเนาะวันนี้ แต่วันนี้เอามาเยอะมากนะคะ ก็
ก็รอส่ง
อ๋อ อันนี้ส่งเองป่ะคะ
ค่ะ
ส่งเองไหม
หมายถึงว่ามันมีรถกระบะรับส่งเหรอคะ
อ๋อ มีรถกระบะรับส่งเนาะ ส่งฟรีในโซนอุทัยไหม
มันเหมือนว่าต้องคุยราคากันนะคะ
ต้อง ต้องคุยราคากันนะคะ ยังไงก็สนใจและถูกใจราคานี้ก็โทรเข้ามาหาคุณสะอิ่งได้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ แม่เขาขายเหรอคะ
ออกมาคัดออกมาจากฝูง
อันนี้
อันนี้
ควายนาง
นาง
ควายนางนี่น่าจะประมาณเท่าไหร่2 ปีได้ไหม
ไม่ถึง
ไม่ถึงนะ
ปีก็กว่าหน่อย
ปีกว่า
ใช่
ปีกว่าๆนะคะ อันนี้ตัวเดียว
เดี่ยวเดี่ยวลูก
ตัวผู้เดียว
ตัวผู้ทั้งนั้นเลยลูกแอร์
ลูกแอคัดออกจากฝูงนะคะ
จ้า
คัดออกมาหมดเลยเหรอคะเนี่ยตัว
ใช่ใช่สี่ตัว
สี่ตัวเลย
จ้ะ
ผู้หมดเลย ผู้หมดเลยนะคะ
จ้ะ
ขายคะเนี่ย
ตัวนางโน้นกับตัวนี้
นางเนาะ ขายแล้ว
จ้า45,000
45,000ตัวเดียว
สองสิ
สอง 45,000งั้นตัวนี้ก็ประมาณ20,000กว่า
20,022
อ๋อ22
เอารถมาพอดี
ราคาใกล้เคียงกันนะคะ ควายนางทั้งนั้นเลย
เท่าไหร่ 44,500ไง
นางนี้ นางนี้ก็ขายไปแล้วนะคะ เหลือแต่นางนี้
ลดไป 500ไง
นางนี้22นางนั้นก็ขายไปแล้วนะคะ ขายไปแล้ว45,000นะคะอ้าวเตรียมตัวไป
ขึ้นรถ
ขึ้นรถเลยเธอ <laughs> เธอขึ้นรถเลยเธอ
มาลูก
ไปไป อันนี้ขายเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ ไปแล้วไปแล้วชุดนี้ 40,000
นั่นน่ะรถน่ะ ไปไปลูกไปนี่
ไปไปไป45,000 45,000 45,000ขายเรียบร้อยแล้ว
เอาหาไงแม่ลูกก็มีนะเดี่ยวอยู่เนี่ย
เหลือตัวเดียว เหลือนางเดียวนะคะ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็น ควายตัวผู้ตัวเล็ก
ส่งอุทัยอุทัยเนี่ย
45,000 ขายเรียบร้อยแล้ว
ไม่ใช่พกหม้อนี้นะหนูไปแอบไปพกหม้อนี้
ขายไปเรียบร้อยแล้ว
พกหม้อบ้านมี เอาหาไงเลือกอะไรนี่ตัวละ10,000 กว่าบาท
ขายง่าย ขายง่ายขาย อันนี้ควายนางควายสาว 22,000 ตัวพวกนี้
อันนี้ตัวละ 10,000
10,000หมดเลย 10,000
44,000
โอ้เซตนี้ 44,000 10,000หมดเลยนะคะ เป็นควายคู่หมดเลยค่ะ
ตัวผู้ถ้าตัวเมียไปหมดแล้วไม่เช้าแล้วเนี่ย จะหาแต่ตัวเมียเนี่ย
ตัวผู้ขายยากไหมคะ ยากนิดนึงเนาะ
ยากยาก
ไม่นิดนึงแสดงถ้าพูดบอกว่ายากอย่างนี้แสดงว่ายากมาก
ขายยากโตก็โตไปเลย ถ้าร้อยเนี่ยเดี๋ยวนี้ยากแต่มาก่อนขายง่าย ตัวนี้ขายยาก
นี่ขายยากหน่อยนะแกบอกว่าขายยากหน่อยแต่ไม่เป็นไร
แต่ตัวเมียหมดไปแล้ว
เนาะใครๆก็ต้องการตัวเมียนะตัวละ10,000 10,000 10,000 10,000ทุกตัวเลยนะคะก็เหลือตัวเมียตัวเดียว22
ตัวเมียตัวเดียว จ้ะ
ตัวนี้22นะคะวัวสาวอยู่ ขา ดูทรง ดูขาดูทรงหาง ดูหางนะคะ
เราจะลองทำไมเห็นเขาไปกันคุณเนี่ย
อยากไปด้วยไหม
<laughs>
อยากไปด้วย ขอเบอร์โทรหน่อยค่ะเผื่อใครสนใจเนาะ
อ๋อ 086
086
0251
0251
697
697คุณอะไรคะแม่อะไรคะ
สมรวม
เผื่อเขาจะ คุณแม่สำรวมนะคะ
จ้ะจ้ะ
ใครที่สนใจเซตนี้นะเซตนี้หรือว่าแยกตัวก็ได้แม่เขาก็ขาย
ได้
ตัวละ10,000หรือว่าราคายังไงก็มาต่อรองหรือมาคุยกับแม่สำรวมได้นะคะหรือจะชอบตัวนี้
จ้ะ
22นะคะแม่เขาบอกไว้22นะใครที่ชอบก็โทรมาหาแกได้เลยนะคะคุณแม่สำรวมนะคะ
จ้ะ จ้ะ โอ้ย ประมาณกี่เดือนนะ
6 เดือนได้ไหม6 เดือน
5-6 เดือน ช้านะประมาณ6 เดือน
ประมาณเท่านี้แหละ ตัวผู้ล้วนๆนะคะตัวผู้เลย
สวยไม่ใช่ลูกอีสานนะควายลูกฝูงไง
สวย ไม่ใช่ลูกอีสาน
ใช่อย่างเงี้ย
ควายที่นี่เลย
ใช่ใช่เพราะว่ามันเยอะเขาก็แยกออกมา
ควายอุทัยเลย ควายอุทัยขึ้นชื่อนะคะ
ใช่
ขึ้นชื่อนะถ้าอีสานเขาจะมาซื้อที่นี่ด้วย
ใช่มาเพราะว่าน้ำหนักที่นี่มันดีกว่า
ใช่นะคะใครที่สนใจนะคะสนใจก็ มา โทรมาตามเบอร์โทรนะคะคุณแม่สำรวมนะคะ ขอบคุณคุณแม่สำรวมมากๆนะคะขอบคุณค่ะโชคโชคหมานๆค่ะ
จ้ะ จ้าจ้า
เดี๋ยวก็ขายได้